สวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องแก้วตาพระเครื่องกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะน้องขออนุญาตฝากช่องทางในการติดต่อเช่าบูชาพระนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนนะคะ สามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก ได้เลยค่ะพี่ๆเบอร์โทรนี้นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้เลยนะหากมีองค์ไหนที่ชมแล้วชอบชมแล้วใช่ถูกใจอยากจะปิดพระจากทางร้านน้องไปก็สายด่วนสายตรงมาหากันได้เลยนะคะพี่ๆค่ะน้องจะเน้นย้ำนะคะพี่ๆแจ้งกันในทุกคลิปทุก อี พี เนาะว่าพระน้องนะคะ ได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์ค่ะพี่ค่ะต่างที่มาต่างวาระกันนะคะ น้องอยากให้พี่ๆทุกท่านเลือกชมให้ชอบ ดูให้ใช่ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชาพระจากทางร้านไปนะคะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆค่ะสะดวกรวดเร็วทันใจค่ะพี่ของถึงมือพี่เมื่อไหร่นะคะ สามารถชำระเงินกับบุรุษไปรษณีย์แล้วรับพัสดุกันไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มองค์แรกรายการแรกค่ะพี่เดี๋ยวเริ่มองค์แรกรายการแรกเลยเนาะเปิดด้วยนี่เลย พระสมเด็จค่ะพี่ พระสมเด็จนะคะ ผิวเก่าๆเดิมๆนะคะ พี่ๆขาสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าเดิมสวยเดิมค่ะพี่รายการนี้เนาะได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะ ด้านข้างค่ะ ผิวพรรณประมาณนี้เลยนะคะพี่ขา ดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะ ดูให้ถูกใจก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชาพระจากทางร้านไปนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะ จะเป็นพระสมเด็จรายการที่สองค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังค่ะ เส้นซุ้มบางๆค่ะพี่คล้ายพิมพ์เส้นได้นะ เก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ เก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยนะคะ น้องเปิดอยู่ที่หนึ่งองค์ สี่ร้อยบาท สามองค์ หนึ่งพันบาทนะคะพี่ๆค่ะหนึ่งองค์สี่ร้อย สามองค์พันนะคะ อยากให้พี่ๆทุกท่านดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถี่ถ้วนเลยนะคะ อ่านี่ด้านข้างนะคะพี่ค่ะดูกันช้าๆชัดๆให้ชอบให้ใช่เลยนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ฟูนะคะ อ่า ด้านหน้านะคะเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเก่าๆเดิมๆเนาะ ด้านข้างด้านหลังนะพี่นะเดี๋ยวดูกันช้าๆชัดๆดูให้ชอบดูให้ใช่กันไปนะคะ อืม ด้านข้างค่ะพี่ ดูกันช้าๆชัดๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะ รายการนี้ขอที่ สี่ร้อย บาทพอค่ะพี่ราคาแบ่งปันกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ เปิดกันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะคะลำดับต่อไปเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่ๆพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ รายการนี้เนาะ องค์นี้รายการนี้นะคะพี่ๆค่ะองค์นี้รายการนี้นะคะ น้องขอที่ สี่ร้อย บาทพอค่ะพี่ค่ะ สี่ร้อย บาทพอนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้องค์นี้ขอที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะ เป็นพระกีบบัวใหญ่ค่ะพี่ กีบบัวใหญ่หลวงปู่โตะนะคะ องค์นี้รายการนี้น้องขอที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ สี่ร้อย บาทพอนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เนาะหากพี่ท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักหรือโทรมาสอบถามได้เลยค่ะพี่รายการนี้น้องขอเพียง สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะเปิดกันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทบค่ะพี่ค่ะ เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทบนะคะ ข้างๆค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้เหรียญนี้ขอที่ สี่ร้อย บาทพอค่ะพี่ค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลำดับต่อไปนะคะนี่เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะพี่ เหรียญหล่อโบราณนะคะ รายการนี้เนาะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรค่ะพี่ขาอ่าหลังยันเลยนะคะ รายการนี้แล้วเก่าเดิมสวยเดิมจริงค่ะพี่ขาเก่าเก่าเดิมเดิมสวยสวยเดิมเดิมจริงนะคะพี่พี่ขารายการนี้รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะพี่ องค์นี้รายการนี้น้องขอที่ สี่ร้อย บาทพอค่ะพี่ขา สี่ร้อย บาทพอนะคะพี่พี่ขา ด้านข้างค่ะพี่ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่ประมาณนี้เลยนะคะ รายการนี้เนาะผิวพรรณเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆแบบนี้น้องขอที่ สี่ร้อย บาทพอค่ะพี่ค่ะลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีค่ะพี่ พระมงคลเทพมุนีนะคะพี่พี่ค่ะรายการนี้เนาะอ่า หากสนใจนะคะพี่พี่ค่ะเปิดอยู่ที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ เหรียญเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เหรียญเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ขารายการนี้เนาะ บอกได้เลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะได้กันไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ องค์นี้รายการนี้ค่ะพี่องค์นี้รายการนี้น้องขอที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาด้านหลังคือเก่าจัดชัดจริงค่ะพี่ขาสวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังกันเลยค่ะพี่พี่ขาได้ไปไม่ผิดหวังกันเลยเนาะ พระ มงคลเทพมุนีนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อเนื้อชินเก่านะคะ พระลีลาค่ะพี่ เหรียญหล่อเนื้อชินเก่าพระลีลานะคะ รายการนี้นะคะ องค์นี้เนาะ ขอที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ สี่ร้อย บาทนะคะพี่พี่ ด้านหลังค่ะพี่ขาเลี่ยมกรอบแบบเปิดมาให้แล้วนะคะพี่ขาเลี่ยมกรอบแบบเปิดมาให้แล้วเนาะ อ่ารายการนี้องค์นี้ขอที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทเท่านั้นพอค่ะพี่ โอเคพี่ๆรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะคะแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ๆค่ะลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญ หลวงพ่อหลวงพ่อบุญค่ะพี่ เหรียญ หลวงพ่อบุญ อ่า หรือว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อเป๋ค่ะพ่อ รายการนี้นะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ นี่ด้านหลังค่ะพี่ขา ขอบด้านข้างนะคะพี่ๆ องค์นี้รายการนี้นะคะขอที่สี่ร้อยบาทพอค่ะพี่ขาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะไปกันต่อที่เหรียญอายุยืนค่ะพี่ขาเหรียญอายุยืนนะคะหลวงปู่ศรีค่ะพี่หลังยันแบบนี้เลยนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะพี่ขาองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะคะ นี่ ด้านข้างค่ะพี่ รายการนี้องค์นี้นะคะขอที่ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่พี่หนึ่งองค์สี่ร้อยสามองค์พันค่ะพี่พี่ขาได้ไปไม่ผิดหวังกันเลยนะคะพี่พี่ขา งาน อ่า งานตรงปกแน่นอนนะคะพี่พี่บอกได้เลยว่าตรงปกแน่นอนไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะพี่พี่ขา รายการนี้องค์นี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทพอค่ะพี่ค่ะสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะพี่พี่ลำดับต่อไปรายการต่อไปเนาะจะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านค่ะพี่ สมเด็จแหวกม่านนะคะหลวงพ่อกวยค่ะพี่ค่ะหลังปั๊มรูปเหมือนนะคะพี่พี่ค่ะหลังปั๊มรูปเหมือนมาเนาะ องค์นี้นะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะน้องขอที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นพอค่ะพี่ค่ะสี่ร้อยบาทนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้องค์นี้นะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆพระสมเด็จนะคะเลี่ยมกรอบเงินแบบนี้เลยได้ไปเดิมๆเลยนะคะ ไปต่อที่รายการนี้ค่ะพี่เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆค่ะองค์นี้ก็เก่าจัดชัดจริงค่ะพี่ค่ะสวยเก่าสวยเดิมแบบนี้เลยหลังพระพรหมปัญโยวงเล็บดูวัดสะเกนะคะพี่ๆรายการนี้เนาะ ขอที่สี่ร้อยบาทพอค่ะพี่ค่ะสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ พี่ๆท่านใดดูชอบดูใช่จัดกันไปได้เลยค่ะพี่ค่ะไม่ต้องรอช้าเนาะรายการนี้นะคะเนื้อดีๆสีสวยๆแบบนี้ค่ะพี่งานตรงปกแน่นอนนะคะส่งเร็วส่งไวค่ะพี่อ่า วัตถุมงคลต่างๆเครื่องรางต่างๆก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบความศรัทธาด้วยนะคะพี่ๆค่ะชอบองค์ไหนศรัทธาองค์ไหนนะคะก็สามารถเช่าบูชากันไปได้เลยค่ะพี่ค่ะสำหรับเหรียญรูปเหมือนรายการนี้เป็นหลวงปู่อ่าหลวงพ่อพรหมค่ะพี่พระพรหมปัญญูวงเล็บดูวัดสแกนะคะ สวยจัดชัดจริงค่ะพี่ค่ะสวยเก่าสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆอ่า รายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นพอค่ะพี่ขาไปกันต่อที่หลวงพ่อทบค่ะพี่เปิดหลวงพ่อทบสองเหรียญนะคะเป็นกระไหล่เงินกับกระไหล่ทองแดงเลยนะคะพี่ๆเหรียญนี้ก็สวยจัดชัดจริงไม่แพ้กันค่ะพี่ขาได้ไปไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะรายการนี้องค์นี้นะคะหลังหนังสือแบบนี้หลังยันแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะน้องขอที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นพอค่ะพี่ค่ะสี่ร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะอ่ะเป็นเหรียญรูปเหมือนค่ะพี่ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะพี่ค่ะ เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะนี่เลย ริ้วหน้าผากริ้วจีวรชัดๆนะคะเม็ดหูเม็ดตาชัดๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆหลังยันนะคะพี่ค่ะหลังยันหลังหนังสือแบบนี้เนาะรายการนี้นะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นสร้างบารมีสองห้าหนึ่งเก้านะคะพี่ค่ะรุ่นสร้างบารมีสองห้าหนึ่งเก้าเนาะขออยู่ที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะขอบตัดด้านข้างนะเลือกส่องให้ชอบส่องให้ใช้ดูให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจกันไปได้เลยนะคะพี่ๆค่ะอ่าทางร้านนะคะยินดีและให้บริการถ่ายรูปเพิ่มเติมให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะรายการนี้องค์นี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทพอค่ะพี่ค่ะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้เนาะหลังหลวงพ่อเพชรค่ะ พระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดพิจิตรนะคะพี่ๆค่ะอ่า พี่ท่านใดสนใจนะคะนี่เลยรายการนี้เนาะ จัดไปค่ะพี่ราคาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ๆลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญ พระปิตาพังพการค่ะพี่ เนื้ออ่าเนื้อเขาไม่แน่ใจเรียกเนื้ออะไรนะพี่นะมีด้านหลังมีปั๊มมาแบบนี้เนาะนี่ต่อโค้ดมาสองข้างนะคะพระปิตาพังพการรายการนี้นะคะพี่ๆค่ะเหรียญนี้เนาะน้องขอที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่คะสี่ร้อยบาทเลยนะคะพี่ๆได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะบอกได้เลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะรายการนี้องค์นี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ๆค่ะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปจะเป็นพระปิดตาเช่นกันค่ะพี่พระปิดตาองค์นี้เนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะนี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทพอค่ะพี่ค่ะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อด้วยนี่เลยค่ะพี่พระ นางพญาค่ะพี่พระเนื้อดินพระเนื้อผงนะคะคราบเก่าคราบแน่นจัดเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เนาะด้านหลังค่ะพี่ผิวถึงนะพี่ๆนะเนื้อดีค่ะพี่ขาเนื้อดีเนาะได้ไปตรงปกแน่นอน ส่งเร็วส่งไวนะคะพี่ขานี่ คราบเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆคะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะน้องขอที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นพอค่ะพี่สี่ร้อยบาทนะคะลำดับต่อไปเป็นพระปิตาแข้งหมอนค่ะพี่พระปิตาแข้งหมอนนะคะดงรักนะรักก่อนๆทั้งรูปทั้งองค์เลยนะคะรายการนี้เนาะเปียกทองด้านหน้ามาค่ะพี่เนาะรายการนี้เปียกทองด้านหน้ามารักก่อนๆแบบนี้นะคะน้องขอที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นพอค่ะพี่ค่ะสี่ร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปนะคะพี่ๆเป็นพระนี่เลย เนื้อสำริดเก่านะคะพระล่วงหลังลางปืนค่ะพี่ลางชัดเจนแบบนี้เลยนะคะเก่าจัดชัดจริงค่ะพี่ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะน้องบอกได้เลยว่าได้ไปไม่มีผิดหวังค่ะพี่พระล่วงลางปืนนะผิวเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ค่ะรายการนี้เนาะน้องขอที่สี่ร้อยบาทพอค่ะพี่ราคาแบ่งปันให้กับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะเป็นพระหูยานค่ะพี่ องค์นี้ไม่แน่ใจเรียกฐานอะไรนะคะพี่ค่ะด้านหลังค่ะ แต่รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังค่ะพี่ไปพร้อมกรอบเก่าแบบนี้เลยนะคะหน้าหลังเนาะผิวโดยดีสีสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะเป็นตะกรุดค่ะพี่ อ่าตะกรุดเก่าๆเดิมๆค่ะพี่ค่ะไม่แน่ใจของเกจิคณาจารย์ท่านใดเนาะเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะปลายทู่ๆแบบนี้เลยรายการนี้องค์นี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นพอค่ะพี่ค่ะสี่ร้อยบาทนะคะอ่าแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ ชมไม่ชัดชมไม่ทันสามารถทักสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมจากน้องได้เลยนะคะ ยินดีรับสายให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ เปิดอยู่ที่หนึ่งองค์สามร้อยบาทเอ้ยหนึ่งองค์สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่หนึ่งองค์สี่ร้อย สามองค์พันนะคะสำหรับวันนี้ อี พี นี้นะคะ น้องแก้วตาพระเครื่องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆค่ะกราบสวัสดีค่ะ